ด้านขวาไหลทางมีมอเตอร์ไซค์ช้าอยู่นะระวัง
ขอบคุณนะครับ ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมเบาให้นะครับ เพราะว่า เรากำลังผ่านเส้นทางเข้าไปในพื้นที่ ที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ ทาง แขวงการทางกำลัง ซ่อมถนนที่ ไหลทางทรุดนะครับ ไหลทางทรุด
น้ำมันไล่รีบเบรกกันด้วยนะ โทรหายโด่งหน่อยดิ
แล้วยิ่งเดินยิ่งลึกยิ่งเดินยิ่งลึก ยกเว้นรถกระบะหน่อยรถกระบะตื้น
สี่บ้าน
สี่บ้านนะ
ฝากให้หลังนะ
ข้าว
safe กันหน่อยแหละ
ข้าวข้าวข้าว
ตอนนี้นะครับพี่ไทยก็
ข้าวไม่กินให้ใคร
ทีมร่วมกตัญญูได้เอา
แล้วเอาข้าวไป
นะครับ
เอาข้าวไปแจกนะ ฝากแจกหน่อย หลายหลังนะ
ข้าวเขามีแล้ว
อ๋อมันจะหมดแล้ว
เดี๋ยวไปด้านใน
ไม่ข้าวไอ้ที่นี่น่ะ
ข้างบนข้างนอกมีที่นี่เขามีข้าวแล้วก็อยากได้น้ำส่งน้ำไปให้พี่ไทยอีกแพ็คหนึ่ง เดี๋ยวให้พี่ไทยเอาไปให้ครับมีเด็กๆ
Kalau air sini
พี่ไทยเขาเป็นพี่ไทยเขาไม่ยืนเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าคนเป็น
มีวัน
แพมเพิร์สนะคะ เดี๋ยวจะพยายามแจ้งกระจายไปสำหรับที่เขาเข้ามาในเส้นนี้นะ เด็กหลายคน
บ้านนี้พื้นที่ที่เป็นบ้านสองชั้นก็เลยมาอยู่รวมกันที่นี่นะฮะ
เดี๋ยวต้อง
แล้วก็นี่ก็
อะไรบ้างคะ
Akannya ada.
แพมเพิร์สเทียน เขาตัดไฟแล้วใช่ไหม
ไปตัดแล้ว
ถ้าวันนี้ใครเข้ามาเส้นนี้นะ จะพยายามฝากเข้ามา
โอ้โหดูเด็กๆอยู่มืดๆนะ
ดีนะ
น้ำขึ้นสูงก็จะ
Pampers nak pampers dah.
ฟ้าลัดวงจรก็ไปช็อตได้
หามาให้
Hak budak tak? Saya M.
แต่คืนนี้ไม่แน่ใจจะมีเรือเข้ามาได้อีกไหมแต่คนพรุ่งนี้ได้ไหม
อันนั้นอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนั้นอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ ถนน
ไม่มีผู้ชายเลย
เขาตัดไฟแล้วนะครับ
ผู้ชายมีไหมมีผู้ชายไหม ไม่มีผู้ชายเลยเหรอ
Ada yatek tak dalam rumah? มีคนเดียวมีคนเดียว
โอเคพี่เขาลงแล้ว
อาลีเอาเข้าไปส่งให้เลย อาลีปีนไปแล้วครับทุกคน
มีเด็กด้วย
ได้